ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันต่อค่ะ ยังพูดคุยกับอาจารย์ปิยวดีนะคะ อาจารย์จากโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี เกี่ยวกับเรื่องของโรคไมเกรนค่ะ เมื่อเบรกที่เราได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าโรคไมเกรนคืออะไรนะคะ แล้วอาการของเขาเป็นยังไงบ้าง วิธีการรักษาจะต้องทำยังไง แต่สอบถามอาจารย์ต่อเลยค่ะว่าอย่างโรคไมเกรนเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นแล้วก็คือจะต้องดูแลรักษากันไปตลอดเลย ไม่ใช่โรคที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ใช่ไหมคะ
คืออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะดังที่บอกไปแล้วเนาะว่าไมเกรนเนี่ย
อืม
มันเป็นโรคที่เรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรนะคะอาจจะเกิดจากพันธุกรรมหรือมีปัจจัยกระตุ้นต่างๆเนาะทีนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของการดูแลตัวเองอะค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ก็สำหรับตัวเองเนี่ยก็จะแบ่งในเรื่องของการดูแลตัวเองออกเป็น2อย่างนะคะอันแรกก็คือในเรื่องของการป้องกันนะคะป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดศีรษะไมเกรนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองมีอาการปวดศีรษะไมเกรนนะคะก็ต้องสังเกตนะคะว่าเอ๊ะมีอะไรนะคะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ อย่างที่เราพูดไปเมื่อเบรกที่แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะลองสังเกตดูว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นของคุณ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สมมุติเราทราบแล้วว่าอ๋อมีตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามหลีกเลี่ยง
ค่ะ ค่ะ
นะคะปัจจัยกระตุ้นต่างๆนะคะให้ได้มากที่สุดเนาะอันที่สำคัญต่อมาก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายแต่ทีนี้การออกกำลังกายอาจจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะคะ
อื ม ค่ะ อืม
ส่วนปัจจัยกระตุ้นที่เป็นสาเหตุหลักก็คือในเรื่องของความเครียดนะคะเราอาจจะต้องหากิจกรรมต่างๆทำนะคะเพื่อผ่อนคลายในเรื่องของความเครียดเนาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องไมเกรนแล้วก็เป็นบ่อยๆนะคะการรับประทานยาตามแผนการรักษาอันนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะคะ
อย่างบีมสงสัยเรื่องของการออกกำลังกายค่ะอาจารย์อย่างการออกกำลังกายที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไมเกรนค่ะมันจะมีอะไรได้บ้างอะคะ
อืม อืม ทีนี้เนี่ยสำหรับผู้ป่วยโรคไมเกรนเนี่ยนะคะก็ การออกกำลังกายที่แนะนำเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะประสานกับในเรื่องของฝึกลมหายใจนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของชี่กงหรือว่าโยคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ อืม อือฮึ อา ค่ะก็สามารถทำได้ก็จะช่วยให้อาการ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคไมเกรนได้ไม่ให้อาการเขาเรียกว่า
อ่า ลดอาการปวด
กระตุ้นต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะเนื่องจากว่า
อืมค่ะ
มีข้อมูลนะคะ
ค่ะ
บอกว่าการออกกำลังกายบางอย่างเช่นการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะที่มันหนักๆเกินไปนะคะหรือโดยเฉพาะบริเวณศีรษะที่มันหนักหน่วงเกินไปหรือว่าการเคลื่อนไหวเช่นก้มๆเงยๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นการกระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าการยกน้ำหนักหรือการว่ายน้ำหรือการวิ่งอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม อื ม ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยไมเกรนมากนักแต่ว่า
นะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเหมือนกันนะคะ
ค่ะอันนี้คือการดูแลเป็นการป้องกันนะคะแล้วอีกวิธีหนึ่งการดูแลพอมีอาการค่ะจะต้องมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ทีนี้สำหรับผู้ที่รู้ตัวว่าเป็นโรคไมเกรนอยู่แล้วนะคะก็จะแนะนำเลยว่าควรที่จะพกยาแก้ปวด
ค่ะ อืม
นะคะไว้ประจำเลยอาจจะเป็นยาพาราเซตามอลหรือว่ายาที่คุณหมอให้ไว้เป็นประจำนะคะ
อืม ค่ะ
เมื่อเริ่มมีอาการนะคะเมื่อเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยควรจะรับประทานยาทันทีนะคะ
อือฮึ ค่ะ
โดยเฉพาะ หลังจากมีอาการปวดศีรษะประมาณ5นาทีไปแล้วเนี่ยการรับประทานยาเนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างมากนะคะ
อืม ค่ะ
หลังรับประทานยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะหาห้องนอนพักหรือว่าที่พักที่เงียบๆนะคะ
อือฮึ
โดยที่ไม่มีแสงมากระทบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะช่วยได้มากนะคะหรือถ้าเรามีในเรื่องของ
อือฮึ ค่ะ
การประคบเย็นนะคะโดยใช้ผ้าเย็นหรือว่าเจลที่มีความเย็นนะคะก็สามารถช่วยในเรื่องของลดความปวดได้นะคะ
อืม อือฮึ อืมนะคะอย่างในเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะมีอาหารแบบไหนที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไมเกรนหรือว่ามีอาหารที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะทีนี้เราพูดถึงอาหารนิดนึงนะคะในส่วนประกอบของอาหารเนี่ยก็จะมีสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าไทรามีนนะคะไทรามีนเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบธรรมชาติในอาหารเนาะเจอได้ในไหนบ้างนะคะก็จะพบได้พวกเนยแข็งปลารมควันหรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆของหมักดองเงี้ยเป็นต้นทีนี้เนี่ยผู้ที่มีความไวต่อสารตัวนี้ค่ะเมื่อรับประทานยาเมื่อรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของสารไทรามีนเข้าไปนะคะ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อือฮึ
ก็จะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้
อ๋อค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ถามว่าอาหารอยู่มีอาหารประเภทไหนบ้างนะคะอย่างเช่นช็อกโกแลต
อือฮ
นะคะ
ึ
พวกเนยแข็งทั้งหลายผลไม้บางชนิดนะคะเช่นส้มนะคะหรือว่าพวกมะนาวนะคะเนื้อสัตว์แปรรูปแล้วก็เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนนะคะเช่นชากาแฟพวกนี้ก็จะส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางก็จะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะมากขึ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงดีกว่านะคะอะ
ใช่ ใช่ค่ะทีนี้อาจจะต้องมองดูว่า
ค่ะ
เราแพ้ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่างอื่นก็สามารถรับประทานได้ควรจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะแล้วมีกิจกรรมที่ช่วยคลายเครียดไหมคะเพราะว่าความเครียดก็ถือว่าเป็นตัวกระตุ้นให้อาการไมเกรนกำเริบค่ะอาจารย์
ใช่ อาใช่ใช่ค่ะใช่ อา ใช่ อา
มีกิจกรรมอะไรบ้างที่ช่วยผู้ป่วยโรคไมเกรนบ้าง
ค่ะ ทีนี้กิจกรรมที่สามารถที่จะคลายเครียดก็จะมีอยู่หลากหลายนะคะก็อาจจะเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองเนาะอย่างเช่นการฟังเพลงนะคะ
อือฮึ ค่ะ อืม อืม
การ หรืออาจบางคนอาจจะชอบการนวดนะคะโดยเฉพาะการนวดหน้าเนี่ยค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้านะคะแล้วก็จะลดในเรื่องของการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อมัดเล็กๆนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็จะทำให้รู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็ลดอาการปวดศีรษะไมเกรนได้ค่ะ
นะคะนอกจากนั้นการออกกำลังกายเป็นประจำก็มีส่วนช่วยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะอย่างที่บอกไปก็คืออย่างเช่นการแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอืม
เล่นโยคะ
เรียนโยคะ
ค่ะหรือว่าอะไรนะคะอาจารย์ชี่กง
ชี่กงนะคะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ประสานกับในเรื่องของการหายใจอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ อือหือนะคะก็จะทำให้
ค่ะ
บรรเทาอาการไมเกรนได้แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้อาการไมเกรนกำเริบได้นะคะสำหรับผู้ป่วยไมเกรนที่มีอาการกำเริบค่ะอาจารย์พอมันกำเริบไปแล้วมันจะมีวิธีการที่จะช่วยให้มันบรรเทาลงได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ กำเริบได้ ใช่ค่ะ อืม อา อา ณขณะนั้นเนาะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าสมมติเราเริ่มมีอาการปวดศีรษะนะคะการรับประทานยานี้จะช่วยได้นะคะโดยเฉพาะผู้ที่รับประทานยาภายใน5นาทีหลัง
อืม ค่ะ อืม อ่ะต้องรวดเร็วมากเพราะเป็นแล้วก็กินยาเลยค่ะ
รีบเลยนะคะพอทานยาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทางที่2ก็คือในเรื่องของการพักนะคะไปตรงไหนก็ได้ที่บริเวณที่เงียบสงบแล้วก็ไม่มีแสงกระตุ้นหรือว่าเสียงกระตุ้นนะคะ
อือฮึ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ในเรื่องของผ้าเย็นนะคะมาช่วยประคบบริเวณขมับทั้งสองข้างก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถลดอาการปวดศีรษะไมเกรนนี้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ เห็นมีบางคนเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าน้ำมันหอมระเหยหรือว่า
ค่ะ
essential oil จะช่วยทำให้ผู้ป่วยโรคไมเกรนนี้ผ่อนคลายช่วยอาการของโรคไมเกรนได้อันนี้จริงไหมคะอาจารย์
อืม อา คือเราต้องบอกก่อนว่าน้ำมันหอมระเหยหรือว่า essential oil เนี่ยนะคะก็เป็นน้ำมันนะคะที่พืชเนี่ยสร้างขึ้นมาเนาะตามธรรมชาตินะคะเขามีคุณสมบัติก็คือช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคหรือว่าลดบรรเทาอาการอักเสบลดบวมนะคะคลายเครียดแล้วก็กระตุ้นให้สดชื่นขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการบำบัดผู้ป่วยไมเกรนนะคะที่มีปัญหาอาการปวดศีรษะโดยการใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถช่วยได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
ทีนี้การใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สูดดมโดยตรงต้องทำให้เจือจางก่อนนะคะในตำราบางเล่มก็อาจจะบอกว่าควรจะหยดน้ำมันหอมระเหยนะคะในน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ในกระมังแล้วก็แช่เท้าหรือมือเนี่ยไว้สักประมาณ10นาทีก็จะช่วยลดอาการปวดศีรษะหรือปวดไมเกรนในผู้ป่วยบางรายได้
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ อืม ค่ะก็คือต้องลองดูไม่ใช่ว่าจะได้ผลกับทุกๆคน
ใช่ค่ะ
นะคะอย่างพวกวิตามินอาหารเสริมค่ะผู้ป่วยโรคไมเกรนสามารถรับประทานได้ไหมหรือว่าจะมีส่วนช่วยไหมคะอาจารย์
อืม ทีนี้เราต้องบอกก่อนเลยว่าความเครียดเนี่ยมันทำให้สมองได้ทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็เกิดความเหนื่อยล้าเนาะทีนี้เมื่อสมองเราได้รับการบำรุงนะคะ
ค่ะ อืม
วิธีการบำรุงอันนึงนะคะถามว่าบำรุงเพื่ออะไรนะคะเพื่อให้สมองเนี่ยสามารถที่จะทนต่อความเครียดได้มากขึ้นนะคะวิตามินที่สามารถหรือว่ามีส่วนช่วยในการบำรุงสมองก็คือวิตามิน
ค่ะ
B
อืม
แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่จะรับประทานวิตามินต่างๆเนี่ยก็ควรจะได้รับการปรึกษาจากแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนนะคะ
ค่ะก็คือสามารถรับประทานได้แต่ว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนน่าจะดีกว่านะคะสุดท้ายให้อาจารย์ปิยวดีช่วยฝากถึงเรื่องของโรคไมเกรนดีกว่าค่ะนะคะ
น่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่า ค่ะ ค่ะโอเคค่ะก็ไมเกรนนะคะก็เป็นโรคนะคะที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานนะคะเนื่องจากว่าผู้ที่เป็นโรคไมเกรนแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดนะคะเมื่อมีอาการปวดแล้วเนี่ยก็จะทำส่งผลต่อการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะคะบางคนเนี่ยอาจจะทำให้สูญเสียในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำงานนู่นนี่นั่นได้นะคะ
อือฮึ อื
ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคไมเกรนเนี่ยอาจจะต้องมีวิธีการในการดูแลตัวเองนะคะโดยหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นอย่างที่เราได้คุยมากันแล้วนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีวินัยนะคะในตัวเองอย่างเช่นการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆนะคะการไปพบแพทย์ตามแผนการรักษานะคะเพื่อที่จะรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการปวดจากศีรษะปวดศีรษะไมเกรนได้ค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ นะคะก็มีการป้องกันไม่ให้อาการปวดไมเกรนกำเริบได้อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะใครที่เป็นโรคไมเกรนก็ลองทำตามดูจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับอาการโรคไมเกรนกำเริบนั่นเองนะคะวันนี้ได้รับความรู้ดีๆมากมายเลยค่ะต้องขอขอบคุณสำหรับอาจารย์ปิยวดีทองยศจากโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Rama Square ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดร.ทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ